พี่วิน ส่งแถวซอยข้างสุสานหน่อยค่ะ เสียงหญิงสาวคนหนึ่งพูดขณะปีนขึ้นมอเตอร์ไซค์ เธอสวมเสื้อชุดพนักงานออฟฟิศ แต่เสียงหวาน นุ่มนวล จนมนตรี คนขี่วินวัย30ต้นๆ ไม่ได้เอะใจ แน่ใจนะครับน้อง ดึกแล้วนะ ซอยนั้นเปลี่ยว แน่ใจค่ะพี่ หนูต้องรีบกลับบ้าน มนตรีพยักหน้าแล้วบิดรถออก ถนนในเขตชุมชนยังพอมีไฟทาง แต่ยิ่งขี่ลึกเข้าไป ไฟก็ยิ่งน้อยลง ซอยที่ว่าติดกับสุสานนิรนาม ที่ดินผืนใหญ่ด้านหลังชุมชน มีป้ายไม้ผุๆติดว่า ห้ามทิ้งขยะ เขตสงบ สุสานแห่งนี้ไม่มีศาลา ไม่มีญาติพี่น้อง มีแต่หลุมศพเก่ากว่า 50 หลุม บางหลุมไม่มีชื่อ บางหลุมแค่ปักไม้ และขึ้นชื่อว่าสมัยก่อนนั้นผีดุมาก รถวิ่งมาถึงทางแยก หญิงสาวพูดเบาๆ เลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะพี่ อีกไม่ไกล มนตรีมองซอยแคบตรงหน้า สองข้างเป็นกำแพงรั้วพังๆ มีป้ายไม้เก่าหักคาอยู่หน้าทางเข้า ทางนี้หรอครับ ใช่ค่ะ บ้านหนูอยู่ด้านใน มอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าทางลูกรัง ล้อกระแทกหินกรวด แต่ไม่มีบ้านคน ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า มนตรีเริ่มรู้สึกแปลก จะหันไปถาม แต่หญิงสาวพูดขึ้นก่อน จอดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูเดินเข้าไปเอง มนตรีจอดรถ หญิงสาวลงอย่างเบา เดินเข้าไปในความมืด ไม่พูดคำลา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย ส่องรอบๆ แต่กลับไม่เห็นอะไรเลย แสงไฟฉายสะท้อนกับไม้ผุๆอันหนึ่งที่ปักอยู่ข้างหลุมดิน มนตรีมองใกล้ๆ บนไม้เขียนชื่อไว้ว่า วนิดา เสียชีวิต ปี 2534 เขาใจหายวูบ ค่อยๆก้าวถอยหลัง แล้วเร่งเครื่องรถออกทันที พอถึงปากซอย เขาหันไปมองผ่านกระจกมองหลัง เงาร่างหนึ่ง หญิงสาวในชุดสาวออฟฟิศกำลังยืนมองเขาอยู่ใต้ต้นไม้ แม้จะอยู่ไกล แต่ใบหน้าเธอซีดขาว ดวงตาโบดำ เหมือนไม่มีดวงตาอยู่ในเบ้า มนตรีรีบขับกลับวิน ไม่พูดกับใครทั้งคืน พอรุ่งเช้า เขาไปถามคนแก่แถวนั้น เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟัง ชายชราเพียงพยักหน้า แล้วพูดเสียงเรียบว่า หลุมวนิดานะเหรอ ใช่ เมื่อก่อนเป็นคนในชุมชนเรานี่แหละ ถูกรถชนตายหน้าโรงเรียน ไม่มีญาติ ตายไปหลายสิบปีแล้วนะ มนตรีหยุดวิ่งวินตอนกลางคืนไปหลายเดือน และเขาได้รู้แล้วว่า บางทีอาจไม่ได้มีบ้านคน แต่มีใครบางคนรอให้พาเขากลับบ้าน
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ